RSV ถ้าคล้ายไข้หวัดเราจะรู้ได้ยังไง จำเป็นต้องไปตรวจเหมือนเด็กไหมป่วยเหมือนเด็กไหมติดแล้วจะอันตรายไหม RSV ในผู้ใหญ่จะมีผลแทรกซ้อนระยะยาวทำให้เกิดหลอดลมอักเสบหรือเสี่ยงต่อหอบหืดหรือไม่ RSV แบบไหนที่ต้องให้ความสำคัญ นี่เป็นคำถามทั้งหมด RSV ในผู้ใหญ่ วันนี้เรามาลองดูกันครับสวัสดีครับ ผมหมอวินัยครับ สำหรับใครที่รู้สึกว่าผมพูดช้าไป สามารถเพิ่มสปีดเป็น หนึ่งจุดห้า ผมเชื่อว่าเราจะไม่ตกหล่น วันนี้เรามาเริ่มตอบคำถามประเด็น RSV ที่กำลังระบาดในฤดูฝนนี้ ผมเชื่อว่าหลายครอบครัวที่มีเด็กนะฮะ เด็ก school age เด็กที่ไปโรงเรียนก็จะมีการลาป่วยกันเยอะ เพราะเด็กติด RSV เรื่อง RSV ในเด็กเรารู้กันอยู่แล้ว เรามาลองดู RSV ในผู้ใหญ่คำถามที่หนึ่ง ผู้ใหญ่ติด RSV ได้ไหม ตอบติดได้ครับ ติดเหมือนเด็ก ติดได้มากกว่าหนึ่งครั้งด้วยซ้ำในหนึ่งปี ติดได้บ่อยๆเหมือนเด็กเลยครับ สอง RSV ในผู้ใหญ่เวลาติดแล้วจะมีอาการแบบไหน ตอบ อาการก็เป็นคล้ายไข้หวัดธรรมดา แทบจะแยกยากด้วยซ้ำว่าอาการนั้นเป็นจาก RSV หรือไม่ ก็คือน้ำมูก คัดจมูก ไอ ไข้ ปวดเมื่อย หนักหัว นะครับ พวกนี้เป็นอาการคล้ายไข้หวัดเลยครับ เราแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าไวรัสที่เราติดเนี่ยติดจากเชื้อไวรัสอื่น หรือเชื้อไวรัส RSV เราแทบจะแยกไม่ออกนะครับคำถามต่อไปแล้วจำเป็นไหมถ้าเราเป็นไข้หวัดเราไปหาหมอ เราต้องถามหมอหรือขอหมอให้ตรวจ RSV คำตอบคือไม่จำเป็นครับนะครับ เนื่องจาก RSV ก็เป็นการระบาดของเชื้อไวรัสในฤดูฝน ที่เป็นแล้วส่วนใหญ่ก็จะหายเอง ไม่ต่างจากไวรัสอื่นๆ เช่นอะดีโนไรโนหรือไวรัสไข้หวัดทั้งหลายที่ระบาดช่วงฤดูฝน ดังนั้นการตรวจกับไม่ได้ตรวจผลลัพธ์ไม่ต่างกัน แนวทางการรักษาหรือการดูแลตัวไม่ต่างกัน ดังนั้นไม่ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่จะต้องตรวจนะครับคำถามต่อไปแล้วใครล่ะที่ต้องตรวจหมอจะตรวจคนไหนอ่าอันนี้เป็นคำถามที่ดี ดังนั้นเรารู้แล้วเราไม่ได้ตรวจทุกคนนะครับ ส่วนใหญ่คนไข้ที่ฤดูเนี้ยมาโรงพยาบาลด้วยเรื่องปอดบวม ถึงขั้น แอดมิด ไอ ซี ยู เป็นหนักนะฮะลงปอดเลย และซักประวัติอาการคล้ายไข้ หวัดใหญ่หรืออาการคล้ายไวรัสกลุ่มไวรัสเช่นปวดเมื่อยน้ำมูกใสนะครับมีไข้สูงนะครับกินยาไม่ดีขึ้นพวกนี้เนี่ยหมอเขาไม่ใช่แค่ตรวจแค่ไวรัสไข้หวัดใหญ่นะฮะเขาตรวจเป็นซีรีส์เลยครับ อย่างล่าสุดผมก็มีผู้สูงอายุติดเป็นไรโนไวรัสก็มีอะดีโนก็มีนะครับ RSV ก็มีนะครับแล้วก็ไข้หวัดใหญ่หรืออินฟลูเอนซ่าก็มีนั้นช่วงนี้ไวรัสมันก็จะระบาดระบาดมากระบาดน้อยแล้วแต่แต่ละแต่ละฤดูแต่ละที่นะครับดังนั้นหมอเวลาเขาตรวจนะ ถ้าอาการหนักเขาจะเลือกตรวจทั้งไวรัสเป็น panel เลยเป็นเซตเลยนะครับ โอเคนะครับ ถามว่าแล้วกลุ่มอื่นจำเป็นต้องตรวจไหมถ้าไม่ใช่ ไอ ซี ยู ถ้าไม่ใช่เป็นหนักนะครับ กลุ่มอื่นที่อาจจะนะครับได้ประโยชน์จากการตรวจก็คือกลุ่มที่สองคือกลุ่มผู้สูงอายุทั่วไปนะครับที่มีอาการไข้หวัด แล้วรักษาไม่ดีขึ้นพักผ่อนแล้วดื่มน้ำแล้วกินยารักษาตามอาการแล้วไม่ดีขึ้นนะครับผ่านไป สี่ห้า วันคุณหมอเขาอาจจะตรวจเพื่อรู้ว่าที่อาการไม่ดีขึ้นเป็นจากเรื่องนี้นะไม่ใช่เป็นจากเรื่องอื่น โอเคนะครับเพราะเวลาเขาตรวจเขาจะตรวจเรื่องอื่นด้วยนะครับ อ่ะอันนี้คือกลุ่มที่สองคือผู้สูงอายุเช่นกลุ่มเสี่ยงนะฮะก็คือผู้หกสิบห้าขึ้นนะครับ กลุ่มที่สามคือกลุ่มเสี่ยงมีโรคปอดนะครับหรือโรคประจำตัวเรื้อรัง โรคปอดเช่นหอบหืดถุงลมโป่งพองหลอดลมโป่งพองอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีอาการเยอะคุณหมอเขาอาจจะพิจารณาตรวจ กลุ่มต่อไปคือกลุ่มที่ภูมิต้านทานบกพร่องแล้วมาด้วยอาการคล้ายไวรัสหรือคล้ายไข้หวัดใหญ่แล้วรู้สึกอาการไม่ดีขึ้นก็อาจจะตรวจนะฮะตรวจหาสาเหตุ โอเคนะฮะงั้นจบแค่นี้ก่อนนั้นถึงตรงนี้เราเข้าใจแล้ว RSV ในผู้ใหญ่ก็มีอาการแบบไหนนะครับเอ่อต่างจากเด็กมากน้อยแค่ไหนนะครับ สามคือจำเป็นต้องไปขอตรวจทุกคนไหมนะครับไม่จำเป็นนะครับสี่คือใครล่ะที่เหมาะสมก็คือพวกที่เป็นหนักๆนะครับแล้วต้องการหาคำตอบว่าตกลงหนักเนี่ยเป็นจากอะไรหรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นแล้วเหมือนไม่หายแล้วเราต้องการหาคำตอบว่าเป็นจากอะไรหนึ่งในนั้นก็อาจจะส่งตรวจ RSV ได้ นะฮะก็อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกกลุ่มโรคปอดของผมนะแล้วก็สุดท้ายคือพวกภูมิต้านทานบกพร่องไม่ว่าจะเป็นเบาหวานโรคหัวใจนะครับโรคไตโรคกินยากดภูมินะครับอันนี้เรารู้อยู่แล้วโอเคนี่ก็เป็นกลุ่มแต่ทั้งหมดที่ผมพูดไปไม่ใช่เป็นข้อบังคับว่าต้องตรวจนะครับ นำไปสู่หัวข้อต่อไปเพราะอะไรครับเพราะว่า ถึงแม้เราจะตรวจเจอ การรักษา RSV ในผู้ใหญ่ ยังคงเป็นการรักษาแบบประคับประคอง รักษาตามอาการอยู่ ไม่ได้มียาจำเพาะ โอเคนะครับ ดังนั้นส่วนใหญ่แพทย์เขาจะตรวจเพื่อหาคำตอบให้กับแพทย์เองว่าที่ผู้ป่วยยังไม่ดีโอเคเป็นจาก RSV นะ เพราะ RSV มันขึ้นชื่อเลยว่าหายช้า อ่าโอเคนะครับ ด้วยเหตุผลนั้นเลยจะได้ตอบญาติถูกว่าไม่ต้องกังวลนะ ไม่มีโรคอื่นแล้ว ผมตรวจให้หมดแล้ว แล้วตรวจเจอเป็น RSV อ่าน่าจะจบลงแค่นี้ก่อน นะทุกคนเห็นด้วยก็สบายใจ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้คำตอบบางทีญาติก็จะกังวลว่าทำไมไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ งั้นย้ำอีกทีการรักษา RSV เป็นเพียงแค่ประคับประคอง นะครับ ยกเว้นเริ่มมีภาวะแทรกซ้อน ซึ่งเดี๋ยวจะไปพูดตอนสุดท้ายว่า RSV เนี่ยมันกระตุ้นให้เกิดภาวะแทรกซ้อนอะไรในชีวิตประจำวัน อ่ะโอเคนะติดเชื้อก็เป็นอีกประเด็นและเป็นอีกปัญหาหนึ่งในช่วงฤดูฝน หนีไม่พ้นไวรัสแบคทีเรียหรือสาเหตุอื่นๆ ปอดติดเชื้อก็เป็นเรื่องที่ผมสรุปอยู่ในหนังสือเล่มนี้รู้รอดปลอดภัยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งผ่าน Official Line ได้จะมีเจ้าหน้าที่ประสานและส่งไปให้ ภายในหนังสือนี้ผมก็ได้รวบรวมเป็นภาษาชาวบ้านนะครับ ภาษาง่ายๆ สีอักษรค่อนข้างใหญ่นะครับ หากใครต้องการสนับสนุนรายการก็สามารถสั่งผ่านหนังสือเล่มนี้ได้ ทีนี้คำถามคือ RSV เนี่ยเราพูดกันเยอะนะฮะในเด็ก แล้วก็เป็นที่เพ่งเล็งในบรรดาทุกๆไวรัสเลย ผู้ปกครองก็จะ RSV RSV กังวลมาก เพราะอะไรครับ เพราะ RSV เนี่ย มันมีรายงานมีวิจัยที่บอกว่าเวลาติดเนี่ยมันอาจจะกระตุ้นให้เกิดปอดอักเสบนานนะครับหลอดลมอักเสบนาน หรืออาจจะกลายไปเป็นโรคหอบ หรือโรคปอดในอนาคตได้ ก็เลยเป็นไวรัสที่ถูกเพ่งเล็งมาตลอดนะครับ เอาเข้าจริงจริงๆมันมีไวรัสอื่นๆด้วยนะครับที่กระตุ้นได้ขึ้นชื่อว่าไวรัสอ่ะ มันจะทิ้ง ปัญหาทิ้งผลแทรกซ้อนตามมา อย่างเช่นโควิดอย่างเงี้ยมันชอบทิ้งนะแบบลองโควิดบ้างอะไรเงี้ยนะครับงั้นไวรัสเนี่ยตัวดีเลยฮะชอบตัวมันเล็กก็จริงนะแต่มันแสบมากเลยนะมันชอบทำให้ผลแทรกซ้อนหลังจากหายแล้วตามมานานอ่ะเรามาดูแล้ว RSV อ่ะ RSV ขึ้นชื่อว่าหนึ่งพอติดแล้วหายนานหายช้าหมายถึงไวรัสหมดแล้วแต่ร่างกายยังไม่ฟื้น นะครับไม่ฟื้นส่วนใหญ่จะเป็นพวกอะไรอ่อนเพลียเมื่อยล้าหมดแรงนะครับ post viral myalgia จะเจอเยอะใน RSV นะครับหลังจากหายห้าวันเจ็ดวันแรกเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ ยังปวดเมื่อยหรือเพลียหรือรู้สึกว่าอยากนอน lethargic นะเบื่ออาหารได้ถึงสองอาทิตย์เลยบางคนได้ถึงสี่อาทิตย์นะครับอ่ะนี่อันที่หนึ่งอันที่สอง RSV เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่ผมพูดไปแล้วอายุหกสิบห้าเป็นคนไข้โรคปอดหรือเป็นคนไข้ที่ภูมิต้านทานบกพร่องเนี่ยเวลาติดเชื้อ RSV เนี่ยบางทีมันไม่ใช่จบแค่อาการคล้ายไข้หวัดมันกลายเป็นปอดอักเสบปอดบวมได้นะครับหรือเราเรียกว่า viral pneumonia RSV pneumonia ได้ครับถึงขั้นใส่ท่อช่วยหายใจเข้า ไอ ซี ยู เสียชีวิตได้ เป็นชนวนที่ทำให้โรคแทรกซ้อนตามมาได้นะครับอันนี้อันที่สอง อันที่สามอันนี้ที่ผมว่าผมเจอบ่อย แล้วก็เจอในชีวิตประจำวันเนี่ยค่อนข้างมากนะครับ ก็คือหลังจากหายแล้ว คนไข้มักจะมาปรึกษาด้วยเรื่องไอเรื้อรัง คือติดเชื้อแล้วเหมือนจะหายแล้วหมอเดือนที่แล้วเนี่ยแต่รู้สึกไอมันไม่จบสักทีไอตลอดเลย แล้วก็ตรวจร่างกายเนี่ยได้ยินเสียงวิดวีดวิดวีดในปอดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้ไม่เคยเป็นหอบหืดหรือไม่เคยสูบบุหรี่มาก่อนนะครับ แล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์แล้วก็ไม่เจอหลักฐานของโรคอื่นนะครับ เราจะโทษว่าเป็นหลอดลมอักเสบ หลังจากหายจากติดเชื้อไวรัสหรือ RSV หรือภาษาแพทย์เราเรียกว่า bronchiolitis ซึ่งรายงานเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอในเด็ก แต่ผู้ใหญ่ผู้สูงอายุผมเจออยู่เรื่อยๆเลยครับ แล้วก็มีรายงานอยู่เรื่อยๆนะครับ พวกนี้บางทีก็ต้องรักษาคล้ายหอบหืด ใช้สเตียรอยด์ใช้การพ่นยา แต่ว่าแน่นอนครับไม่ได้รักษานานเหมือนหอบหืดนะครับ มันก็ยิ่งทำให้การรักษาเนี่ยซับซ้อน ดังนั้นโรคที่สามก็คือภาวะหลอดลมอักเสบคล้ายหอบหืด ไอเรื้อรังมีเสียงวีสนะครับอ่ะอันที่สี่ครับ อันที่สี่เนี่ยที่เจอไม่น้อยเลยครับ ก็คือ RSV เป็นมาก ในกลุ่มเสี่ยงที่ผมพูดทั้งหมด แต่มันไม่ใช่จบแค่ปอดฮะมันไปกระตุ้นให้กล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยอักเสบ เกิดภาวะน้ำท่วมปอดหัวใจวายได้ แม้กระทั่งภาวะหัวใจขาดเลือดได้นะครับ อันนี้เป็นประเด็น เจอเยอะใน RSV เทียบกับไวรัสตัวอื่น เห็นไหมครับ งั้นภาวะแทรกซ้อนสี่เรื่องเนี่ยก็เป็นอะไรที่เวลาเราติดเชื้อไวรัสแล้วเนี่ยแล้วทิศทางไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องจับตามองหน่อยนะครับอ่ะแนวทางการป้องกันนำไปสู่หัวข้อต่อไปแล้วก็หัวข้อสุดท้าย เมื่อเด็กในบ้านเราเป็น RSV นะครับและเรารู้ว่าเราเป็นประชากรกลุ่มเสี่ยง เอากลุ่มเสี่ยงก่อนนะ เช่นผู้สูงอายุ อย่างที่ผมบอกเป็นคนไข้โรคปอด หรือเป็นคนคนไข้ภูมิต้านทานต่ำก็ห่างจากเด็กเลยครับ เหมือนโควิดเลยครับ เว้นระยะห่างใส่หน้ากากล้างมือนะครับ แล้วก็เว้นระยะอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ อย่าให้ละอองเสมหะละอองน้ำมูกเข้ามาถึงเรา อันนี้สำคัญนะครับไม่แต่ไม่ต้องถึงขั้นแยกบ้านอะไรเหมือนสมัยโควิดนะครับ ก็แค่ระวังเว้นระยะห่าง ถ้าเราเว้นไม่ได้เราก็ใส่หน้ากากในบ้านเลยครับ ผู้สูงอายุโอเคไหมครับสำหรับผู้ปกครอง ผู้ปกครองผมว่าคงยากครับ ในเมื่อลูกติดเราก็ต้องดูแลลูกใช่ไหมครับมันผมไม่เคยเห็นพ่อแม่ที่ไหนที่พอลูกติด RSV แล้วก็ตัวเองก็ต้องห่างจากลูก ผมเข้าใจดีครับ มันคงเป็นไปไม่ได้ แล้วก็สุดท้ายพ่อแม่ก็ติด RSV ด้วย แต่ก็ความโชคดีครับ ก็คือธรรมชาติมันก็ยังเข้าใจเราแล้วก็สงสารเราอยู่ ดังนั้นผู้ปกครองเนี่ยวัยกลางคนที่ติด RSV ก็ส่วนใหญ่ก็หายครับ ไม่ค่อยมีอะไร ส่วนน้อยเท่านั้นส่วนน้อยมากๆนะครับ ที่อาจจะมีปัญหาแทรกซ้อนได้ เช่นไอเรื้อรังหลังหาย ซึ่งถามว่าแนะนำยังไงก็เหมือนกันครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ใส่หน้ากากแค่นั้นเลยครับ แต่ถ้าเราต้องดูแลลูกป้อนข้าวลูกมันก็บางทีก็เลี่ยงไม่ได้นะ ก็เอาเท่าที่ได้ใส่หน้ากากนะครับ ประมาณนั้นครับ ที่เหลือถามว่า RSV จะกลายเป็นโรคร้ายแรงในอนาคตไหมกระตุ้นให้เกิดมะเร็งไหมยังไม่มีข้อมูลแล้วก็ยังถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีคนเชื่อนะครับว่ามันจะกระตุ้นให้เกิดมะเร็งถึงขั้นมะเร็งปอดดังนั้น RSV เนี่ยเวลาเราฟังก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับ สำหรับหลายๆคนที่ชอบกังวลว่าติด RSV จะทำให้เกิดปอดอักเสบหรือหอบหืดในอนาคตเนี่ยมันก็เป็นข้อมูลในกลุ่มกลุ่มมันก็ยังไม่ได้เป็นกฎตายตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเพียงแค่ความเสี่ยงเฉยๆไม่ใช่เป็นเหตุผลดังนั้นเวลาหมอปอดเนี่ยเจอคนไข้หอบหืดเนี่ย เราไม่เคยซักเลยนะว่าตอนเด็กๆคุณติด RSV หรือเปล่า เพราะเรายังไม่คิดว่า RSV ครั้งสองครั้งเนี่ยจะกระตุ้นให้เราเกิดหอบหืดได้ตลอดชีวิตนะครับแต่แน่นอนครับก็มีรายงานมากขึ้นเรื่อยๆก็แค่จับตามองไปนะครับ อ่ะหวังว่าวันนี้คงได้ประโยชน์แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีครับ